คือลูกค้าเป็น oversize หรือลูกค้าเป็น plus size เพราะแต่ละที่แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เอาไปอย่างไว้ตรงไหน เอาดอกไม้ก็ได้ค่ะ ถ้าขายตามตลาดขายแม่บ้านก็น่าจะแบบอวบๆได้อยู่
ว้าว
จ้ะพี่ทักมาเลยทักมาเลย
มาใหม่จ้า
ทักแชทมาเลย 3,500 จ้ะตอนนี้จัดโปรอยู่
อุ้ยพี่ๆดูสี กางเกงสก๊อตรวมการ์ตูนขายาวนะคะอุ้ยสวยมากสวยมาก
ประมาณ 2 วัน จ้าคุณพี่ จ้าจ้าจ้า แต่ดูแลสีสดมากนะคุณพี่นะ รีบได้รีบช่วงนี้ขายดีลมเย็น อุ้ยสีโคตรสดอะไหนอ้วนทาบดิ ไง เลิศบอกแล้วเลิศตัวไหนขายดีก็พยายามเอามาให้พี่ๆนะคะ พยายามเอางานใหม่ตลอดอะไม่เอางานแบบค้างๆมาเนาะพี่ๆจะได้ขายดีด้วยนะคะ ตัวรีวิวเราส่งให้ฟรีนะส่วนกระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางได้เลยนะคะ ใหม่เหมือนกันนะ เป็นผ้าสำลีบางอ่ะบางๆไม่ได้หนาเตอะนะคุณพี่นะ
มีแบรนด์ด้วยอันนี้โปโลค่ะสองเท่าไหร่วันนี้
2,900
เดิมราคาเดิม
ราคาเดิมเพิ่มเติมลงของทุกวันเลยพี่จ๋า
ดูดิน่ารักอ่ะ
โอ้โหโอ้โห มีใครให้ใหม่กันนี้ไหม ลักกี้ไม่ใช่ นี่ลูกอะไรนะ
ลักบี้
ลับบี้ เออฉันก็ลักกี้เลย
พี่งานขายง่ายขาย ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะ
ขายได้ทั้งปีทั้งชาติ
ต้นทุนเท่าไหร่10 กว่าบาทพอ
10 กว่าบาทสเวตเตอร์ hood นะคะจะมีแต่เบอร์2แล้วนะจ๊ะโอ้ยลืม
จะต้องเปิด
ฉันจะต้องเปิดสเวตเตอร์ hood ค่ะ ของลงเมื่อเช้า มาแล้วอุ้ย
อุ้ยมิกกี้เมาส์นี่มึง
อ้าว เห็นพี่เอใช่พี่เอหยิบเหรอ มิกกี้เมาส์ น่ารักมาก
สเวตเตอร์ hood จะเปิดอีกนะคะรอแป๊บขอเปิดอันนี้ก่อนดูดีดูใหม่มากเลย 2,900 นะนี่
เปื้อนเสียน้อยค่ะเกรดนี้เอาไปขายมันๆได้เลยตัวละ10 กว่าบาท
เด็กวัยรุ่นชอบชอบ
เราจะทันไหมวะ
ไม่ใช่ลมฝนนะ ลมหนาว
มันมืด
พี่งานดีค่ะงานดี 2,900 เท่านั้นนะคะ
เฮ้ย แดงเว้ย เหมือนเสื้อพี่ป่ะ อ๋อ นี่ลายสวยเฉย
รู้อะไร
แถมค่ะแถม
ป้ายใหม่นะเนี่ย
ผ้าห่ม
ป้ายอะไรสวย
ป้ายใหม่ เบอร์หนึ่งไง
สวยผ้าใหม่เลย
เบอร์หนึ่ง
ผ้าใหม่เอี่ยมเลย
มาลีเป็นอะไรค่ะกล้องลูกแม่
มีปัญหากับขากล้องมากเลยนะ พี่เอบัตรพี่เอใช้ไม่ได้เขาบอกใช้ได้เฉพาะสีชมพูเข้มๆ
สีสดผ้าดีค่ะอุ้ยดูดิดูดิ
เลิศปะ
ได้ไหมไม่ได้พี่วิ่งเองหมดเลย
เลิศ บัตรพี่เอใช้ไม่ได้เหรอ
ได้ ไม่สีชมพูเข้มๆมาได้ของพี่เอเป็นสีชมพูอ่อนนะ
อ้าวทำไมใช้ไม่ได้อะพี่เอ
คนละอย่างกันมั้ง ใช่ต้องเป็นสีชมพูเข้มๆถ้าสีชมพูอ่อนบัตรสีชมพูอ่อนนะไม่ได้อันนั้นไม่ได้ พี่ก็สงสัยไงว่าทำไมไม่ได้พี่ก็เลยถามเลย บัตรไม่เหมือนกันเปล่า ทั้งเชียงรายทั้งที่
2,900 ลูกรีวิวส่งฟรีใครเอารีวิวคุ้มเลย
ข้างล่างข้างบนเลย
งานใหม่นะคะพี่สวยเนี่ยงานสวย
我把没个哈，我把没个。
มาลีมากอ้าขาลงนี้ลูก นอติก้านี่อ้วน
อุ้ย NFL ผ้าใหม่ค่ะ ประมาณ 180 ถึง 200 ตัวเลยนะคะ ต้นทุนประมาณ 10 กว่าบาทค่ะ จำนวนตัวเยอะค่ะ กระสอบ 45 โล ใครรับลูกนี้นะ พิมพ์รับรีวิวมาได้เลยนะคะ 2,900 ส่งให้ฟรีด้วย อุ้ย
เลิศไหม
งานค่อนข้างสะอาดเลยค่ะพี่ เวลาเราได้ของใหม่ๆมาก็จะเทสแบบนี้นะคะ ถ้าผ่านก็คือผ่านพี่
แต่ดูแล้วเนี่ยผ่านเล่นได้พรุ่งนี้ลงอีกเยอะนะคะ ลายน่ารักเนาะ สกอตเยอะอยู่นะเนี่ย
ไม่มันให้แมว
จริงเหรอ
กินอยู่
เฮ้ยลูกนี้เป็นไอตัวนี้เป็นขาจำด้วยเสื้อยีนชายเบอร์หนึ่งมีค่ะ
ดูดิ อันนี้เป็นรูปรถ ผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ
เราจะต้องไปเร็วกันนิดนึงแล้วมั้ง 5:30 ตำกินไงทำ นั่งทำ ว้าวฉันเจอแก๊ปค่ะใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะพี่จ๋า นี่วันที่เท่าไหร่แล้ววะ
7เอง
อุ้ยเชี่ยลืมจ่ายค่ารถอีกแล้ว จ่ายวันที่5จ้ะ ไม่ <laughs> ทุกเดือนเลย
10เงินหมดแล้วเนี่ยไม่ได้จ่ายค่างวดรถเลย เงินหมดแล้ว
อุ้ย อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยว เขารู้ความจริงว่าเราร้อนเงิน เราไม่หยุดเลยเพราะเราร้อนเงินนะคะช่วงนี้
จะหยุดได้ไงลูกค้า มาเต็มเลย วันหยุดอะ
โคตรอบอุ่นอะบอกเลยวันหยุดอะพี่ๆไม่รู้ไปเที่ยวไหนมาเที่ยวโกดังอะทุกคนจัดเต็มแบบ
มีทุกไซส์นะคะคะไซส์ตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่เลยนะคะ
เฮ้ยตั้งนานแล้วยังไม่ถึงครึ่งเลยเหรออ้วน้
โอ มันเยอะอะจำนวนตัวเยอะนะคะรับรีวิว ต้องพร้อมโอนนะลูกค้าจ๋า
ตั้งแต่ตอนไหนแล้วอะ ไม่ถ้าเกิดรับรีวิวอะต้องพร้อมโอนนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีลูกค้าเราแบบทักมาหลังไมค์เนาะ
มัน
แต่ถ้าคุณพี่รับกระสอบใหม่จะโอนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ผ้าสำลีบางๆเลยคุณพี่จ๋า ผ้าดีอะคือช่วงนี้จะขายดีนะขายเด็กวัยรุ่นดีมากบางคนไปคัดแยกสกอตทำราคา สวย
เดี๋ยวมันจะมีลูกใหม่นะคะของจะลงอีกเยอะเลย
พี่เอเอา เซตเตอร์ฮูดแพะ
แพะมาด้วยเหรอ
มาดิ
ไม่เห็นแพะเลยวะ ตัวกี่ลูกวะ
เยอะ
อ๋อลงสุดท้ายพี่มานี่ก่อน
15 ป่ะ
ป้ายอื่นอ่ะไม่ได้เอามา เกรดอะ
เกรข้อกลม เกตก็มา คิดเหมือนพี่เลย เนี่ยลูกนี้นะออกสกอตเยอะนะคะ แล้วแต่ลูกนะอีสกอตการ์ตูนเนี่ยคุณพี่
ขายได้หมดแหละ
แต่
ขายได้ทั้งหมดนะคะดิ
ดูแล้วขายได้งานค่อนข้างดีพี่จ๋า ก็สวยเหมือนคนขายอ่ะพี่โจ๊ก
เมื่อไหร่จะมาเอาเนี่ยพี่โจ๊ก ฮะ
ขายไปหมดแล้ว รีวิวไม่ต้องเสียค่าส่งรีวิวส่งให้ฟรี คุณมุกลองสินค้าให้ดูหน่อยคุณนุ่นบอก ฮัลโหลค่ะ
อะไร
จ้าพี่
<laughs>
จ้าราคาไหนจ๊ะ
ลองไม่ได้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้แบบงดลองนะคะ
มี 3,800 2,900 2,800
ผอมลงค่ะใส่ไม่ได้
ป้ายแพะค่ะ เบอร์2จ้ะพี่
ผอมเกินไปค่ะอันนี้เกงเลยใส่ไม่ได้นะคะ
ใช่45 โลเท่ากันหมดค่ะ
ใครเอารีวิวพิมพ์คำว่ารับรีวิวมา
ใช่ค่ะ 3,800จะเป็นเบอร์1
เด้อ พรุ่งนี้ไปชัวร์โอเคจัดไป
มันเป็นเบอร์2เหมือนกันค่ะแต่คนละป้ายเบอร์
ไม่ได้เร่งนะไม่ได้เร่งนะแต่จะมาเอาเมื่อไหร่ <laughs> แก๊ปค่ะ
ใช่เราจัดของให้ลูกค้าค่ะกำลังจะรีวิว 2,900 ป้ายฟ้าจ้ากับป้ายขาว ค่าส่งประมาณ200อะค่ะ
พี่ป้ายจับมือ100 กว่าลูกขายหมดแล้วอะป้ายจับมือ100 กว่าลูกรุ่นเนี้ยอันนี้ได้เพราะมันหมดแล้วนะก็เลยต้องเอาป้ายใหม่มารีวิว
จากทีเดียว จะ หมดแล้วเหรอ ตายแล้วทำไมขายดีขนาดนั้น เสียงเป็นอะไร นี่อะไรนี่
เนี่ยก็เลยต้องเอาป้ายใหม่มาขายเนี่ย
อะไรนี่ ลืมจ่ายค่าเน็ตป่ะวะเนี่ย เน็ตไม่วิ่งเลยอ่ะ
ลืมทุกสิ่งลืมทุกอย่างงานเยอะช่วงนี้งานดีผ้าดีนะคะ
เอาไปปูนิบอีปิ
อีปี อีปี
เจ็บปิมาซอยพี่แน่ เพลงอะไรวะนี่
อ้าวมึงลืมจ่ายค่าเน็ตมัน
เฮ้ยหรือว่าลืมจะเดี๋ยวเพิ่งจะจ่ายไปไม่ใช่เหรอวะ หมดแล้วยินเบอร์หนึ่งอะ ไม่ใช่แล้วลำโพงไม่ได้ชาร์จแบตเหรอ
ไหนกดดิ
กดยังไงนี่
กดเปิดไงกดอุ้ยตัวนี้น่ารักมากขอเดี๋ยวป้าตัวนี้
นี่เหรอ ไม่ได้ได้ดิตัวเดียว 2,900
ดู
มันเป็นไฟกระพริบกระพริบนี่คือใช้ได้แล้วเหรอ
กดเปิดยังไง
เนี่ย
มันไม่เชื่อมอ่ะดิให้พี่เอทำดิ อะไร
เป็นไร มันเป็นไรพี่เอ
แบตหมดเหรอ ลำโพงแบตหมด <laughs>
ตาแปด
โอ้ยนกฮูกน่ารักมาก มึงอ่านเม้นต์ให้หน่อยดิ
ขอตัวนี้ได้ป้าสีแดงพี่โจ๊ก เอาไปดิ 2,900 ตัวเดียวที่เหลือแถม เฮ้ยแต่งานดีงานดีไซส์แบบไซส์กำลังดีเลยอะ
ระดับเสี่ยโจ๊กจะมาขอเขอได้ไงเงินมีเป็นล้าน
100 ล้าน
พันล้าน
ล้านเดียวน้อยไปเสียโจ๊กอะ100 ล้าน น่ารักมากเลย
ใครเอาพิมพ์มานะพิมพ์มานะ
หรือใครจะเอาลูกใหม่ก็ได้นะคะ โหดแท้
นี่งานดีพี่งานค่อนข้างสะอาดนะ
รีวิวไปฝอยไปนี่ยังไม่ถึงครึ่งลูกเลยอ้วน
เออมันเยอะอะ พี่อย่าไปเครียดนะชีวิตเนี้ยรู้ป่าวว่ายิ่งเครียดมันก็ยิ่งไม่มีความสุข เกี่ยวอะไรวะเนี่ย พี่ชายเบอร์หนึ่งยังเลยคุณพี่
พี่บัวคานสวัสดีจ้า
เคยเห็นบางคนน่ะใช้ชีวิตแบบตึงเครียดอ่ะแล้วเขาก็ไม่มีความสุขอ่ะเนาะสงสารน่ะ
เป็นที่อะไรของมึงเนี่ยมึงไปบวชไหมมุก
ไม่คืออยากให้ทุกคนใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะเนาะ ดีดีกว่า
ไปที่อะไรของมึง
ขำไงมันตลกอ่ะโอ้ยดูดิป้ายห้อยเนี่ยเห็นปะ
รับรีวิวพร้อมโอน
ไม่เลยดูดิ
ป้าฉันตบมือก่อน ถูกใจกันถูกใจโอเคพี่น้อย 2,900 ไปโลดไม่ต้องจ่ายค่าส่งนะคะรีวิวเราจ่ายค่าส่งให้เด้อ ตัวละ10 กว่าบาทเนี่ยไปขายมันเทไปเลยตลาดนัดเด็กวัยรุ่นชอบมาขายได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ
ขนาด ไปขายเองอ่ะพี่ปีที่แล้วอ่ะเชื่อปะ บางตัวมันขาดอ่ะเป้ามันขาดลูกค้าบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปเย็บเองเอาไปเลย20 บาทอุ้ยดูดิขายได้เฉย พี่ดำบอกเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาเอาไปเย็บเอง
กำไรเยอะแล้วคิดอะไรมาก ขายได้อะไรบ้างได้บ้านมาหลังนึง
จริง เออ
แล้วก็ได้รถใหม่คันนึงนะคะนี่ขายกางเกง
รวยแล้ว ขำมันเนี่ยพี่อย่าถือสานะบางทีก็ พูดไปเรื่อยเปื่อย
ไม่ช่วงนี้มันไม่ค่อยได้กินยา ลืมรับยานะวันหยุดนี้ลืมรับยา
อย่างที่บอกค่ะอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ช่วงนี้แบบภาคเหนือก็โควิดเนาะ ภาคใต้ก็น้ำท่วม
ภาคใต้น้ำท่วม เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ใครอยากให้มุกเต้นนะพิมพ์หนึ่งมาเลย
ดูไปก็อย่าไปเครียดพี่ดูไปผ่อนคลาย
เดี๋ยวมาดูนี่ ดูปูนีปิไอ้มุกเต้น วิพูดว่ามุกเต้นที่ออกไปหมดเลยลูกค้า
ยังไงยังไม่เคยเจอยัง
อะไรยังอ่ะเอ้ยมาเจออะไรแบบนี้วะ
อะไรชอบ
ต้องมา เห็นอะไรแบบนี้
อะไรแอบเต้นตามกูอยู่นะกูเห็นนะยืนแอบเต้นอยู่
อะไร
อะไร ใช่เนี่ย
จริงเหรอเลย
อะไรพี่เห็น พี่มีกล้องนะ
แอบ ซ้อมเต้น
พี่เห็นอยู่
อะไรซ้อมเต้น ซ้อมเต้นหน้าห้องน้ำป่ะนี่
พี่แอบเห็นอยู่ โอ้ยคันจะสับผมวะ ใครจะสั่งเพิ่มรีบเลยนะ
มุกมึงจะปูหนีบอีปีตลอดเวลาไม่ได้
ก็เปิดไปเลยเพลงไม่มีเพลง
เอามาลองกองแกงมั่ง
ไม่มีเพลงลูกค้าฟัง
เดี๋ยวเปิดมาลองกองแกงมั่งคุณพี่แป๊บนึง
ฟังเพลินๆจะได้มีความสุข
นี่ เฮ้ยเบื่อแมวว่ะดูดิ
ดูดิกระสอบหนึ่งจำนวนตัวเยอะมากเนี่ยรีวิวมาตั้งนานแล้วนะ ไม่หมด
รีวิวมา8 ชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยพี่เอ้ย อุ้ยน่ารักอะไรนี่ เฮ้ยเหมือนแถบกุชชี่ปะ
กุจิ
เออกุชชี่อันนี้กุชชี่เอ้ยหรือว่าจะใช่วะไม่ใช่ ไปเบิร์ดแล้ว วิกตอเรีย
มึงว่ากูเห็นเพจนาฬิกาใช่ปะมันเด้งมาที่เฟซกู โรเล็กเรือนละ 3,500
โอ้
เหมือน
ก็ดีนะมึงไปซื้อมาใส่ดิ
กูบอกพี่เจว่าพี่เจลองคิดดูถ้าหนูซื้อโรเล็กอะซื้อของแท้เงี้ยเรือนละ200,000-300,000เงี้ยเขาจะคิดว่าหนูใส่ของแท้ไหม เจว่าคือ
แชบจ้า ฉันดูสิพี่บัวคานว่าอะไร
เสือ
ปีใหม่หยุดเปล่าพี่หยุดเดี๋ยวไปหาเที่ยวหากินิเป็ดย่างกันไหมเดี๋ยวซื้อไปฝาก
หยุดไปด <laughs>
เนี่ยลูกค้าโกดังเรานะของกินไม่เคยขาดนะคะหยุดพี่ขนส่งจะหยุด30 31 1 2 3 5 วัน เปิดวันที่4
สามีมาเหรอ
ใคร
โอ้ยไม่ได้รถขับใครรถ
รถใครดิ
อุ้ยลูกค้าใช่ไหม
ฮัลโหลค่ะ
หา
ลูกค้าเหรอเขาโทรหาพี่เหรอ เฮ้ยเขาเอาอะไรวะ
ไม่มีจ้ะ
ทัวร์รถทัวร์
เออ
ไม่มีจ้ะพี่ จ้ะ
เดี๋ยวหนูดูยอดให้เขาเอาอะไรวะ
ได้
ใครวะ
รถพังแล้วลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยแม่งตายเยอะ
ส่งแก๊ป มึงเอาโทรศัพท์มา
สับร้านมา
ส่งแก๊ปอะ
อ่ะดูดิ
เรารถใครมานี่
นึกว่าถอยรถใหม่ฮะ
ก็บอกไม่ใช่รถพี่รถอู่
มิกยีนป้ายแดง
รถคันนั้นขาพังอย่างเงี้ย
อ๋อรถพัง
เย่มิกยินป้ายแดง
ลืมลูกค้าแล้วเนี่ย
เห็นป่ะหลง
ดีนะเขาโทรหา
ฮะ
ดีนะเขาโทรหานะเนี่ยไม่งั้นกู ซวยอีก
เมื่อกี้ก็โทรมาเหรอ
ไม่เขาสั่งหนูมาพักใหญ่แล้วแล้วหนูก็ถามเขา
เออแล้วก็โทรหาพี่แล้วก็บอกว่าเออโอนเงินให้มุกเรียบร้อยแล้ว
หนูถามว่าส่งกี่โมง
ราคา 2,900 จ้า
แล้วก็หนีออกมารีวิวแล้วก็ไม่ได้เข้าไปตอบลูกค้าเลย
เออ เขาบอกพี่ไปเอาค่าไอทีนะโอนตังให้แล้ว
โอเค
<laughs>
เนี่ยแหละที่เขาเรียกเองก็ได้ไวกว่า
โอ้ยอย่างเงี้ยโอ้ยเนาะใส่ว่าดี
มา
<laughs> ตกใจ เออะไรกองแกง
กองแกงกอง
กองแกง อ่ะเปลี่ยนรถคันใหม่แล้วเหรอ
เนี่ย
รถพังอีกแล้ว
ไม่อยากคนทัก
หรือว่ามีตังค์แล้วนี่เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆเนี่ย
มีรถที่บ้านมีรถ10 คันเปล่า
เอ อนึกว่ารวยละ
โอ้
10 คันน้อยไปดิ
ร้อยกว่าคัน
เฮ้
โอ้ยเกหนักเล่น9เกนี่
ย
จะขี่กันไหนก็ได้ใช่ไหม
ชนะละ
ร้อยกว่าคันนี่จอดตอนนี้จอดอยู่ในอู่50 คันนึง
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
เขาบอกอายอด
กูว่ากูไม่ได้กินยา
เกทับ
หรือไปพาคนขับมาหน่อย
เกทับเลยนะ
คนนี้เฮียเจ๊ก็เอา
นึกว่ากูไม่ได้กินยาคนเดียวเมื่อกี้หนูยังพูดอยู่
นึกว่าไม่ได้กินยา
โอ้ยอย่างเงี้ยขายออกดีอย่างเงี้ยเด็กรุ่นชอบเออขายง่ายอย่างเงี้ยใส่นอนก็ได้
ขายง่ายเนี่ยขายดีเอาไป
เดี๋ยวพี่
เชียร์ลูกค้า ไปบอก
<laughs>
เอ้ยแต่พี่คนนี้เขา
อันนู้นเนี่ยมุกอันนู้นน่ะขายดีเนี่ยเด็กรุ่นชอบเนี่ยไอ้เชือก
นะ
มัดย้อมมัดย้อม
ไอ้เนี่ยสีมันเนี่ยเออเนี่ยขายดีเนี่ยเออมองก็รู้แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ขายดี เหลือแค่นี้แหละไม่ได้โฆษณาบอกใครแล้วมันจะหมดแล้ว
เนี่ยสวย ขายออกเลย
สั่งมากี่ปีหนึ่งนะ
ได้ของมานิดเดียว
เนี่ยนะนั่นเออกระดาษเล็กๆเอานี่เลย
อ่ะ เปิดเลย
เลกกิ้งให้มันโอเคขอบใจมาก เมื่อไหร่เสร็จแล้วเนี่ยไม่อยากเปลี่ยนรถหรอก เอออะไรคาร์ดแม่งหมดอีกแล้ว แสดงว่าน้ำมันคาร์ดรั่ว
ถ่ายรูปยัง
ใช่แล้ว
ขายยัง
ถ่ายแล้วโอเคเรียบร้อย
โอเคโอเค เราก็ไม่อยากหยุดเราหยุดก็นอน ชีวิตล้อหมุน ไม่หมุนก็อด
ใช่
ไปหยุดเลย
ไปแล้วจ้าขอบใจมาก
จ้า
สกอตรัวเลยนี่ เลิศจังเลย ไปบัง
ช้างชนช้างค่ะ
ป้ายเขียว 2,900 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ใครสนใจสั่งได้เลย เอ้ยบอกแอบกระซิบนิดนึงนะ แต่ไม่รู้ลูกอื่นจะเป็นงี้เปล่า คือป้ายเนี้ยสกอตค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ ถ้าใครอยากดูว่าเยอะแค่ไหนไปย้อนดูต้นคลิปนะคะ งานก็ค่อนข้างสะอาดเลยใช้ได้คือพิจารณาและพี่ๆกำไรแน่นอนนะคะ